หมอกเหรอ
ว่าหมอกหลายโพด มองบ่เห็นทางเลยนี่
อ้าวบอมันขึ้นมาไหวเลย
<laughs> ฝนตกตลอดทางเลยทุกคนเอ้ย มื้อนี้นะ แต่ออกจากน่านมานี่ มันจะฮอดด่านอยู่แล้ว ยังตกอยู่เลย หมอกก็เต็มทาง ดีอย่างหนึ่งบ่มีรถสวนทางมา มีแต่เฮาเลยวิ่งยาวไปเลย โอ้ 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 ใจเย็นๆ พ่อใหญ่ ใจเย็นๆ ทางหมอก โอ้ รถทางนี้หมอกหลายขนาดนี้แล้ว ทางไอ้ไปอันนั้นน่ะ ไอ้เวียงจันทน์ภูเกาะหลักมันจะขนาดไหนเนาะพ่อเนาะ
มองทางไม่เห็น
มืดตื้อๆ เลยแหละทางนั้นน่ะ
ไปไม่ได้หรอก ลงมาได้อยู่ ขึ้นไป ขึ้นได้หรือเปล่า ลื่นนะ ใช่ไหมล่ะ แต่รถตู้มันขึ้นได้เว้ยเนาะ
เออ รถตู้มันเนาะ อ๋อ รถเก๋ง อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่ มันน่าจะไปได้อยู่ แต่ไป มันไปได้ก็บ่ไปหรอก เข็ด
อันตราย
ทางนี้ดีกว่า ค่อยไปค่อยมาเอา ค่อยขี่ค่อยๆ ไป ฮอดตอนใดก็ตอนนั้น ทางลงพ่อ ทางลงค่อยๆ ใกล้สิฮอดด่านเลย ชั่วโมงฮอดด่าน เมื่อยบ่ลูก เมื่อยหลายบ่ กลิ่นยังแปลกๆ แท้เนาะ
ขี้อีกแล้ว
โอ้ ลูกเอ้ย คักแท้
ตดนะ ตดเลย
ไม่ใช่ เหม็น เหม็นรถ
เหม็นรถ
เหม็นรถอะไร มั่วอะไร
โอ้ บ่ยอมรับอีก ของตด
เหม็นรถเนี่ย เอาแล้ว รถพ่อไม่เป็นไร
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ มาไหว้พระก่อน ไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อน ให้เดินทางปลอดภัย เอ้า พ่อย่างไปทางใดเนาะนี่ มืดมืด ฝนมันตก ตกตลอดทางเลย หมอกเต็มทาง ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณก่อน ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย ทางไปและกลับ สาธุ
แม่
เปิดทางให้ลูกให้หลานเด้อ ลูกหลานเดินทางปลอดภัย ปกปักรักษาลูกหลาน สาธุ เดินทางต่อ ศาลาดวงดี ฮะ นายลูกระวังรถนะครับ ระวังขี้บอลูก ขี้บอ ขี้ควาย
มา ไป
มันมืด เดี๋ยวค่อยเจ้านายลูกพ่อลงมาแล้วลงมา เดี๋ยวค่อยปรับเอา มีแต่หมอกมันมืด เจ้านายลงมาลูกปะ เจ้านายครับลงมาครับ เดินทางต่อครับทุกคน ยังบ่ถึงจุดหมายยังบ่ฮอดด่านซ้ำอีกประมาณ15 นาทีฮอดด่าน ห้วยโกน ไปขึ้นรถ
บ้านเย็น
ก็มาถึงด่านห้วยโกนแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นให้ซื้อของด้วยนะน้ำตาลมี นะเขาเซเว่นไหมลูก
เข้า
ไม่เข้าหรอกเนาะไม่เข้าแม่จะซื้อน้ำมันนี่นะซื้อน้ำมันให้ทำไข่เจียวให้กินพอไปจอดทำบัตรตรงโน้นเลย
ตรงต่อไปแล้ววิ่งตรงต่อไป
จอดตรงนั้นเองต้องเปลี่ยนบัตร
หนูอยากไปเซเว่น หนูอยากไปเซเว่น
ด่านห้วยโกนแล้วทุกคน ดีมีรถประจำทางด่าน รถไปหลายอยู่
วิ่งตรงต่อไปแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
แล้วฮอดแล้วเนี่ยตอนนี้ค่อยจะไปเซเว่นก่อนซื้อน้ำมัน พ่อจะเอาอย่างอีกบ่อยู่เซเว่น เอาอย่างอีกบ่